อ่ะติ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  สองสองจ้าเลยสองสองสอง มีคนโดนล่า ไหน นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอละ เห็น2 คน 3 คนเพื่อน หาทำเลดีๆเตรียมอันติเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ลากนี่บินบินบินกระต่องวิ่งไปนู้น
มันตรงผมแล้วมันมาตรงผมแล้ว
วิ่งไปตรงนู้นวิ่งตรงนู้น
ตัวนึง
ตรงนี้อันติยาก อ่ะติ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  สองสองจ้าเลยสองสองสอง ไม่ได้โดนจิ้งจอกใช่ไหมถ้าโดนจิ้งจอกเป๊ะนะ เอานี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวเขียวตัวเขียว สวย
I love this part.
มึงจะไปไหนอ่ะ จะไปไหนตายสอง
ตายแล้วโอเค
หมาล่าเลยหมาล่า
มีตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคกดเลยกดเลยลุม
ตาย
เกิดใหม่ซะไอเวน เนี่ยเห็นปะคอมโบเราแม่งอย่างเดือดอ่ะ